ความสำเร็จในธุรกิจ ไอเดียเป็นสิ่งสำคัญมาก วันนี้ครูโซมีเคล็ดลับดีๆ ง่ายๆ ที่จะมาฝากทุกคนนะครับ ในการที่จะ มองหาไอเดียใหม่ๆ ซึ่งจะนำมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจ หรือกิจการการงานของเราให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป โดยครูโซได้เรียนรู้เทคนิคนี้มาจากเดวิด อเลน เดวิด อเลนเนี่ยเขาจะมีเคล็ดลับเรื่อง จี ที ดี System ย่อมาจาก Getting Things Done หลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน โดยเคล็ดลับเนี่ยครับเป็นเคล็ดลับแรก ซึ่งเขาเรียกว่าเคล็ดลับการ Capture Capture ก็คือ Capture ทุกๆไอเดียที่เกิดขึ้น ในในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ในทุกๆวันเนี่ย คนส่วนใหญ่จะละเลย ซึ่งเนี่ยเป็นจุดแตกต่างของนักธุรกิจหรือ เอ่อที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพราะทุกๆวันเนี่ยไอเดียต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็จะผุดขึ้นมา แม่น้ำอาจจะเราอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้าง หรือวิธีการแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ทุกอย่าง เขาเทคนิคนี้ครับ เขาเลยเขาเลยบอกว่าคุณจะต้องควรจะ capture ในทุกๆไอเดียที่มันผุดขึ้นมา วิธีการก็ง่ายๆมากครับ เวลาที่คุณคิดอะไรแวบขึ้นมา ให้คุณบันทึกไว้ จดไว้ไม่ว่าจะเป็นมือถือที่คุณพกติดตัวตลอดเวลา หรือถ้าถ้าดีที่สุดก็จะเป็นโน้ตบุ๊กเล่มเล็กๆ เคยสังเกตไหมครับ นักธุรกิจที่ยิ่งที่เขามีไอเดียอย่างพวกที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเนี่ยครับเขาจะมีสมุดเล็กๆ พกไว้ หรือสมุดปากกา คือเขาเช่นเราไปนั่งทานกาแฟตอนเช้าอยู่ๆไอเดีย หรือวิธีการอะไรของแวบขึ้นมา เป็น keyword สำคัญ เขาจะรีบบันทึกลงไป บันทึกไว้ก่อน สิ่งนี้แหละครับ จุดเล็กๆแบบนี้เป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างของธุรกิจในปัจจุบันได้ ซึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ไม่สนใจก็เพราะละเลยจุดนี้ เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ครับเขาเรียกว่าการ capture capture ทุกๆ ความคิดที่ที่มันผุดขึ้น ให้มันลงมาในบันทึก เพื่อที่เรานำใช้ประโยชน์ มันอาจจะดีไม่ดีแต่สามารถเราความคิดบางอย่างแค่คลิกเดียวก็สามารถจะเปลี่ยนธุรกิจคุณได้เลย หรือคิดนวัตกรรมใหม่ๆ product ใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นจุดสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจ หรือกำไรมหาศาลก็ได้ อย่างสตีฟ จ็อบส์เขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันว่าเขาจะ capture แล้วก็ทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นทุกคนลองไปใช้ดูนะครับ มือถือก็จะมีแอปพลิเคชันมากมายโน้ตเนี่ยครับบันทึกง่ายๆนี่แหละ รีบบันทึกก่อนเลย แล้วคุณนั่งว่างๆอยู่อยู่แว็บ คือความรู้สึกแว็บอีกอย่างครับมันจะมันจะโผล่ขึ้นมาตอนที่เรารู้สึก relax เช่นกำลังจิบกาแฟตอนเช้า กำลังมองไปยังดูวิวแบบ จิตใจกำลังสบาย เนี่ยครับ เพราะ และจิตใต้สำนึกครับบางอย่างมันทำงานในช่วงที่เรานอนมาผ่านมาแล้ว พอมาคือพอมาช่วงที่เรา relax ผ่อนคลายกำลังนั่งทานอาหารอร่อยๆอยู่ก็แวบขึ้นมาเฮ้ยมัน มันมีวิธีการหรือมันมี แนวคิดแบบนี้นะ จดไว้ก่อนมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะครับ มันไม่ใช่แบบ ความคิดโอ้โหมาเป็นขั้นตอนมันอาจจะเป็น keyword สำคัญซึ่งคุณนำไปต่อยอดและพัฒนากระบวนการได้ สิ่งนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เวลาที่คุณนึกอะไรออก ไม่ใช่บอกรอเดี๋ยวก่อนสุดท้ายลืมครับ และจะ สูญเสียโอกาสอาจจะเป็นครั้งสำคัญก็ได้ ให้คุณ พกเวลามีความคิดใหม่ๆรีบบันทึกครับบันทึกไว้หรือจดโน้ตจดโน้ตจะดีที่สุดครับ จดโน้ตจะดีที่สุดเพราะมันจะเพิ่มรายละเอียดมันจะ สื่อสื่อสัมพันธ์กับความความคิดเราทางสมองเราได้โดยโดยตรงดีกว่าแต่ว่าถ้าไม่มีก็มือถือนี่แหละครับ แอปพลิเคชันโน้ตเนี่ยมีเยอะแยะ บันทึกเข้าไป แล้วคุณ สุดท้ายในแต่ละวันอ่ะคุณลองมานั่งดูความคิดที่คุณเอ้ยมันมันจะเห็นว่า เยอะมาก แล้วบางทีมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากโอ้โหดีนะที่เราจดไว้หรือบันทึกไว้ ลองนำไปใช้ดูครับเทคนิคนี้ Capture ใน จี ที ดี System ซึ่งพิสูจน์แล้ว ระบบนี้ทั่วโลกเขาก็เอานำมาใช้กันในปัจจุบัน ครูโซก็เลยนำเทคนิคมาใช้ซึ่งครูโซใช้อยู่ในปัจจุบันครับดีมากๆเลย ทุกคนลองไปใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ และมีอะไรก็แชร์กันผ่าน Facebook ของครูโซและครูโมเน่ได้ครับ ขอบคุณครับ